สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเลขเด้อพี่น้องครับ เบิ่งเลขนำมันพญาคางคกนะครับผม พญากิงคากนะครับ คางคกสีทอง พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ เข้าบ้านมานะครับผม เดี๋ยวสิหงายท้องแล้วก็ทาท้องให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลุ้นกันไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ ลุ้นพร้อมกันว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผม เดี๋ยวสิเอาหงายท้องขึ้นมานะครับ นะครับผม มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใด อู้ ท่าหลายแท้ <laughs> เอารูปให้แหน่
บ่เด้อ
เอา เดี๋ยว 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 พี่น้อง เดี๋ยว อ่ะ ลุ้นพร้อมกันนะครับ ชึบ เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันเลยพี่น้อง เอ้า 40 เห็นบ่ เห็นบ่ เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นดิ้นแฮงหลาย เมื่อกี้เนี่ยเห็นชัดเด้ เมื่อกี้นี่ รอบนี้ เอา ปิ้นหา ปิ้นหา ขอเบิ่งจักหน่อยแหน่เด้ออีหล่ะ เอา ทาแป้ง ลูบ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เมื่อกี้นี่ 40 ขึ้นมาเลย เห็นอยู่เลยเนาะ ตัวใดฮึ นั่นดิ ผู้ใดเห็นตัวใดนะครับผม คางคกให้โชคงวดนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผู้ใดเห็นเด้อ คอมเมนต์เลยนะครับผม ด้านล่างนะครับ ผู้ใดเห็นตัวใด เอา เพิ่นอยากไปแล้วครับพี่น้อง สีทองอร่ามเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ โชคๆ หมานๆ พี่น้องครับ เอาเหี่ยวออกมากันนะ เห็นตัวใด เหี่ยวออกมา ตัวใด เต็มๆ เลยนะครับ งวดนี้ อ่ะ พอแล้ว